นให้หน่อยนะครับ
ยา
อย่าอย่า
พี่บุ๋มไม่กิน
อย่า
พี่บุ๋มไม่กินบุ๋มไม่กินพี่อย่าบุ๋มไม่กิน
อย่า อย่า อย่าอย่า อย่า
แต่มือเข้าปากนะลูก
อร่อยไหมอร่อยไหมคะ รีวิวรสชาติแต่ละอันให้ทุกคนฟังหน่อย
ช่วยซื้อหน่อยได้ไหมคะหนูอยากปิดมันแล้วอ่ะ หนูไม่อยากกินนอนนั่นแล้วหนูอยากกินต้มจืดวันเนี้ย
แต่ไม่แต่ว่าอันนี้อย่างนี้รสชาติอะครับ ใครชอบขนมปังกระเทียมเนาะแต่ว่าแค่มันไม่ใช่ขนมปังมันเป็นแครกเกอร์ซึ่งมันทำให้
พวกเรา
texture เวลาเคี้ยวอ่ะมันกรอบกว่าอร่อยกว่าแล้วตัวหน้ามันอ่ะเป็นกลิ่นเหมือนกับ ตัวขนมปังกระเทยนี่แหละขนมปังกระเทียมไม่ใช่ขนมปัง
เฮ้ย
เฮ้ย
กระเทย
บูลลี่
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ให้เดินผ่านพี่พีทคิดอะไรกับพี่หรือเปล่าครับ
คิว คิวเรื่องใหญ่แล้ว
เนี่ยพี่
ไปเตรียมรถทัวร์แล้วคิว
พี่พีทเล่นกับพี่มากจนติดเห็นไหมเนี่ย ใช่ไหมพี่เล่นกับพี่มากจนติดใช่ไหมเล่นกับพี่มากจนติด
เมื่อกี้พี่พีทบอกว่าอันเนี้ยรสแครกเกอร์ขนมปังกระเทย
ว้ายดราม่าแล้ว พี่พีพูดจริงปะเนี่ย
ไม่พี่พูด พี่พูดผิดพี่บอกว่าขนมปังกระเทียมขนมปังกระเทียม
แล้วทำไมในหัวถึงเป็นกระเทยได้อ่ะ
ไม่
ก็พี่เล่นกับเขาอยู่ไง
พี่
พี่เล่นกับเขาอยู่ไง
ทำดีๆเราเป็นผู้บริหาร ขนมปังกระเทย
อ๋อพี่เล่นกับพี่พีทบ่อยครับพี่พีทครับ
บูลลี่แล้ว
พี่พีทครับกระเทียมกัน
ไม่ได้ ไม่ได้พูดทุกคนไม่ได้พูด ขนมปังกระเทียมขนมปังกระเทียม
พูดจริงเหรอ
พูดจริงๆไม่หัวเราะย้อนดูต้อง
อยากเห็นน่ะ
พูดผิด
ไม่พี่ไปแย่เขาด้วยไงพี่ไปแย่เขาด้วย
texture แบบ
ตลกอะอยากฟังอ่ะ
ขนมปังกระเทียมนะครับ จริงๆ
ขอดูแม่หน่อยดิขอดูแม่หน่อย
มีแต่คนพิมพ์ว่า
ขอดูแม่หน่อย
เขาบอกใครอัดทันตัดคลิปที
เออให้อัดทันตัดคิดที
ขนมปังกระเทียม
ไม่เพราะเราเราพูดเล่นกันหลังไลฟ์ตลอดกันไง
เออใช่ ไม่เอาละผมต้องพูดจริงจังละ
เขาบอกขำจนท้องแข็ง
ขนมปังกระเทียมครับ
อุ้ยพี่พีทหน้าแดงก่ำเลยตอนนี้ในกล้องเห็นปะ
พี่พี บอกพี่พีต้องบอก
ไม่พี่เพอพี่พีเขาเห็นกระกระกระเทยอยู่ตรงหน้า
ไม่ กระเทยเดินอยู่บอกพี่พี
พี่พีทหน้าแดงแล้วเขินว่าตัวเองพูดอะไรออกไปอ่ะ
พี่ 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 พี่พีทบอกพี่พีน้องๆก่อนบอกว่าปกติเราเล่นกันหลังไลฟ์เราพูดเล่นจนพี่พีทติด
ไม่ดีเลยไม่ดีเลยครับ ไม่ดีเลยขนมปังกระเทียมนะครับขนมปังกระเทียมเมื่อกี้ไม่รู้ใครพูดอะไรก็ไม่รู้
บอกไม่เป็นไรค่ะมันคล้ายๆกันกระเทยกับกระเทียม เต็มเต็มค่ะสองหูเลย จริงเหรอพี่พีพูดจริงเหรอ
ลิง
ทำไมอยู่ดี
เก่ง
โอ้ขำขำเลยอ่ะ
มาพูดอะตลก
ก็อย่าง
ปังกระเทย
อย่างที่บอกครับว่าตัวเนี้ย texture ขนมปังกระเทียมกรอบๆขนมปังกระเทียม
บูลลี่อ่ะ ขนมปังไงนะ ขนมปังไงนะ
ขนมปังกระเทียมค่ะ แล้วก็ ไอตัวใครชอบกิน
โอ๊ยแน่จอกจอกรบกวนเข้ามาด้วยค่ะ
โอ้มีใครอัดทันมั้งก็อยากรู้ถ้าอัดทันฝากตัดมาหน่อยนะครับ
จอกจอกค่ะ
ช่วยด้วยนะครับ
รบกวนด้วยค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจเลย
เขาบูลลี่ค่ะ
ไม่ไม่เคยบูลลี่ใครด้วย
ต่อไปต่อไปนี้ต้องห่างพี่พีทเยอะๆแล้ว
จริงๆ พี่หมูทำให้ไขว้เขว
นั่นไงมาที่พี่ โอ้ยของท้องแข็งเลยอะ โอ้ยโอเคโอเค
ทุกคนช่วยซื้อขนมหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ทุกคนขนมอร่อยครับ เมื่อกี้พี่หมูพูดอะไรไม่รู้พี่จุ๋ม
อะไรคะ
ไม่ดีเลยพี่หมูพูดอะไรไม่รู้
อะไรอะไรกับพี่ อะไรกับพี่
แต่ขนมอร่อยมากจริงๆ ขนมอร่อยมาก เมอแรงโดยเฉพาะรสชีสอร่อยมาก สาหร่ายนี่
พี่หมูไม่หัวเราะพี่พีทนะคะ
บุ๋มชอบ บุ๋มช่วยพี่ด้วยอ่ะ พี่พูด
ใครคะ
ทุกคนห้ามหัวเราะพีทค่ะหมูปกป้องพีทเอง
พี่ไม่ พี่ไม่ได้หัวเราะพี่ไม่ได้หัวเราะพี่พี่
ไม่ได้นะคะพี่หมูเพชรพี่บอกไม่ให้หัวเราะไง
โอเคไม่หัวเราะ
เราไปกันหลังบ้านเถอะเดี๋ยวเราไปหัวเราะดังๆเลยปิดประตูด้วย
เราไปหลัง เราไปหลังบ้านกัน
เราไปหลังบ้านกันหมดให้พีทยืนก่อนเดี๋ยวเราไปหัวเราะก่อน
<laughs> เราเรามาโชว์ช็อกโกแลตดูไบได้ยังครับ มัน
เดี๋ยวยัง